ในวันนี้ผมกดสุ่มแชทโลกเข้ามาเจอตี้สาวสวยสายปั่น
ห้องอะไรกับพ่อกูล่ะ
เปิดมาก็เล่นผมสะดุ้งเลยนะเจ๊
มึงกูไม่อยากกดเลยอ่ะกูยังไม่อยากเล่นเลยอ่ะตอนเนี้ยคือกูอยากปั่นคนอ่ะตอนเนี้ย
โคตรเบี่ยวโคตรเบอร์โคตรเอ๋อโคตรมึน
แหมมึงก็เบียวเหมือนกันแหละ บูลงบูล็อก อยากโดนปั่นว่ะพี่มีแฟนยังพี่มีแฟนยังคะพี่คบกับหนูไหมวีเดียวก็ได้
พ่อ
ฉันไม่ต้องการใครอีก
เออหนึ่งโอเคเราเลิกกันเถอะ
โอ้โห
รู้ดีว่าไม่ได้พอจะอยู่ในหัวใจ
เราเพิ่งเล่นเหรอ
บลูเบอร์รี่
เฮ้ยเราไม่เค็มนะ
เยี่ยมเมเลโก้ถูกใจ
เราไม่เค็มหรอก
ผม
อุ้ยไอ้เหี้ย สลึงจริงเลยมึงกูอยากแต่งตัวแบบนักแข่งอะไรเงี้ยคือมันแต่งยังไงกันวะ
ก็นี่ไงนักแข่ง นี่แหละนักแข่งของแท้ ฮะ
เขามีธงเว้ยมึงอะมีอะไร
เดี๋ยว
รอรับชมคลิปเต็มๆเร็วๆนี้ที่บ้านแดงโอมี่เจเค